สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับตาโอเดกา rtg EP 104 ยังอยู่ในช่วงเทศกาลลาลิก้า Team of the Season อยู่นะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เราได้เปิดแพ็กกันไปกระหน่ำแบบชุดใหญ่เลย แล้วก็ได้ The King Sergio Ramos มาวันนี้รามอสจะมาทำทีมลุย FUT Champ กันแน่นอนนะครับ รวมถึงการเปิดแพ็คในการ loop ในเรื่องของ Team of the Season Crafting Upgrade ตอนนี้ผมทำครบมาถึง 150 ครั้งแล้วนะ แต่ซองการ์ดอ่ะมันยังมีเต็มเลย 77คูณ5ผมมีเกือบ100อันนะที่ผมยังไม่ได้เปิดแล้วก็ขี้เกียจเปิดด้วยเดี๋ยววันนี้เอาเท่าที่ได้แล้วเดี๋ยวก็เปิดอันที่มันสำคัญสำคัญไป แล้วก็จะมีอาร์เทเนียตัวนี้อีกตัวด้วยนะ ผมได้ซื้อมานะครับ 93,000 coin นะ วันนี้จะมาเล่นปีกขวา เอามาลองเล่นแทนพี่เมสดูเลยว่าจะเป็นยังไงอยากเอามา test ดูแล้วก็อยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆด้วยเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นปีกขวาราคาไม่เกินแสนที่อาจจะดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่างแรกมาดู SBC กันก่อนนะครับ มันมี 88 Encore Hero PP มาใหม่ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดได้นะมีการโกลโซด้วยทำครั้งหนึ่งประมาณ180,000นะครับ แล้วก็มีไอคอนนะครับ ไอคอนรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิมหมดเลย มันมีนักเตะมาอีกตัวหนึ่งนะวันนี้น่าจะเป็นการ์ดไอคอนนะครับ นี่ฮิสโตสตอยคอฟนะครับ skill 5 weak 5 ราคา 2.4M ไม่น่าทำสักนิดเลย มองมุมไหนก็ไม่น่าทำ แพงมาก แล้วก็หมดแล้ว แค่นี้แล้วที่เหลือก็จะรีมานะครับ Crafting Upgrade ก็คืออันนี้นะอย่าลืมไปทำกันนะ นี่ผมทำจนเนี่ยเหลืออันเดียวละก็คือเสร็จแล้วแหละ เรียกว่าเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะได้การค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะมี 86 double ใช่เดี๋ยวทำให้ครบไปเลยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมไปนั่งไล่ทำการ์ดก่อน เดี๋ยวไปเปิดกันนะครับไปก่อนจะไปเปิดกันเนี่ยผมขอมาเล่า objective ของ Crafting Upgrade ของครั้งที่ตั้งแต่ 110 นะ น่าจะ 110 นะครับ แล้วก็รี login วันที่ 4 ด้วย เดี๋ยววันนี้ไปเตะอีก 3 เกมเนี่ยก็จะได้ replay เพิ่มด้วย ได้ replay เพิ่มด้วยนะ รวมถึง FUT Champ ด้วยนะครับ แล้วก็ crafting จนถึงครั้งที่ 150 นะ 120 ถึง 150 แล้วก็ group complete อย่างเดียวจะได้ตามนี้เลยนะ ก็จะมี84คูณ5 86คูณ3 83คูณ20 2 อัน แล้วก็แพ็ค Team of the Season การันตีอีก1อันด้วย แต่ประเด็นคือก่อนที่ผมจะไปเปิดอะคือผมมีการ์ดเต็มเต็มไปหมดเลยในทีมอะซึ่งถ้าผมเปิดไปอะผมคิดว่ามันต้องซ้ำแน่นอนเลยอะผมก็เลยต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวจะเอาไอคอนทีหนึ่งแล้วกันเพื่อเคลียร์การ์ดออกไป ไม่ปิดเหมือนเดิมนะสำหรับอันแรก 3 2 1 อองรี Happy Birthday มา ปิดฤดูกาลอ้าอ้า จริงๆโอ้ย บอลจบฤดูกาลแล้วแต่ฤดูกาลในเกมยังอยู่ก็เปิดหัวไปด้วยฮุโก้ซานเชสไปก่อนหนึ่งทีให้เราแบบโอ้โห104นี่ดีจริงๆเลยนอนตื่นมาวันหนึ่งยังไอคอนยังไม่หายเกยเมื่อวานก็เปิดไป2อันได้บูตาเขียวกับอาบิลี่ที่ซ้ำตัวเดิมเป๊ะๆเลยวันนี้เปิดมาใหม่ด้วยฮุโก้ซานเชสลาสันไปเลยนะครับอุ้ยรีมาทำไมเนี่ยมึงรีมาเพื่ออะไรรีมาเหมือนเดิมเลยความเกลือเหมือนเดิมเลยอุ้ย86คูณ2มาแล้วซองแรกผมเผลอ skip มา อันที่2 86คูณ2มา เฮียตัวแรก ไอ้สองตัว เฮ้ยมึงคือใครเนี่ย เดี๋ยว ผมสีส้มมาแบบนี้ <laughs> ไม่ให้คุณลุ้นเลย สีส้มแม่งคือรู้เลยว่าแม่งแบบหลีกแปลกอ่ะคือวันนี้มันมีการ on แพงใหม่แล้วเพื่อนๆ Team of the Season Mix 4นะครับพี่เมย์ได้ออกไปแล้วนะแล้วก็มีหลายตัวนะที่เข้ามามี QK Race โรเบโตเฟอร์ฟิโนมีโจโบลิงแฮมโบนุชีทาวเนียซัมเมอร์วิลอะไรประมาณเนี้ยดีจริงๆอ่ะอันที่3 86คูณ2ปึ๊บอันนี้ไม่มีแล้วนะครับ84คูณ5มาเดี๋ยวผมจะเปิดแต่อันตึงๆนะ ซองที่เล็กๆเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นแล้วค่อยว่ากัน นะครับเอาโหดๆตึงๆแน่นๆมาเลย84คูณ5โอเค นะครับกิสมันลูดิเกอร์คันเซโลเฟลิกวาเวเดอะไรก็ได้เอามาเถอะสักตัวหนึ่ง86คูณ3มาดิ กัปตันเรียกตัวมา กัปตันเรียกตัวโหดๆมาเพื่อน ไม่ได้ กัปตันแม่งเรียกไม่ได้วะ มิเกลนะครับมิเกล จากจีโรนาไปต่อนี่86คูณ3นะ Team of the Season การันตี เด็กแค่นไรมา ไปไหนก็ไปโอเคเหลืออีก2ซองนะครับที่เป็นซองเดือดๆก็จะเป็น83คูณ20 2อันไปเลยเดี๋ยวจะไปเล่นแล้วนะมา83คูณ20ไม่ นี่คืออะไรเนี่ย83คูณ20อันที่2 Please please 83คูณ20มันควรจะเป็นซองที่ผมพึ่งพาได้มากที่สุดแล้วนะในวันนี้ What ไม่เปิดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอซ้ำไอคอนอีกทีนึงก็เดี๋ยวไปเล่นละพอละพอกันทีมาไอการเมื่อกี้ขยะเมื่อกี้ประมาณกองนึงอะ ไม่มีอะไรเข้าทีมได้เลยอะนี่คือจากไอ้ crafting หมดเลยนะไม่มีเลยจะก็ตัวเดียวไอคอนอันที่2อันนี้ก็จะไม่ปิดเหมือนเดิมนะ ลุ้นๆเอา โอ้จริงๆอ่ะมาจัดทีมกันดีกว่านะครับเพื่อนๆจริงๆผมก็จัดรอไว้แล้วแหละตั้งแต่ตอนช่วงต้น EP นะครับเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ที่จะเล่นนะเดี๋ยวจะดันฮาวแมทไปเล่นเนื่องจากผมรู้สึกว่าวันนี้ที่ week เนี่ยผมอยากใช้คือบอลมันจบฤดูกาลด้วยความจริงอะผมอยากใส่นักเตะอาร์เซนอลเยอะกว่านี้เลยนะก็จะเหลือกาเบรียลคนเดียวที่ไม่ได้ลง ถูกไหมที่เป็นตัวที่ยังโอเคนะจริงผมมีโทซามีมาร์ตี้เหมือนกันแต่การมันค่อนข้าง drop แล้วก็เลยใส่ไป 5 ตัวนะครับก็จะมีฮาวเวิร์ดไรท์โอเดกาซาลิบาแล้วก็ไว้นะครับแล้วก็รามอสที่มา test เล่นแซมบอท่าพอฮาวเวิร์ดขึ้นไปทีแรกมันเล่นแบ็คอยู่ใช่ปะดันมันขึ้นปุ๊บก็เอานะแซมมาแทนนะครับแล้วก็ไอเทเนียดิอาสก็ลงเล่นต่อแล้วก็ต้องมีตัวไว้แบกบ้างแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพื่อนๆวันนี้มันมี EVO ใหม่มานะครับเราสามารถ EVO การ์ดนักเตะ Team of the Season ได้ใช้เงิน 100,000 coin แล้วผมจะทำเลยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะถ้าใครอยากตามมาก็จัดมา100,000มา Team of the Season Upgrade Series 2 นั่นเองจะได้อัพ stat ขึ้นมา 1 อันนะครับแล้วก็จะได้เพิ่มค่า Passing Dribbling แล้วก็ Defense อย่างละ 2 นะเพื่อนๆ จริงๆทำได้หลายตัวมากอย่าง Palmer ผมก็ทำได้ Alvarez ก็ทำได้นะครับซึ่งผมก็ไม่ลังเลเลยดีกว่านะครับในการที่จะต้องทำกับตันทีของผมคนนี้นะครับเพื่อจะอัปเกรดให้เป็น 95 ซึ่งเขาสมควรนะแต่จริงๆผมติดรู้สึกว่ามันไม่น่าเสียตังค์อย่างที่ 2 ก็คือทำไมมึงไม่เพิ่มค่า pace กับ shooting ให้เลยวะมันเพิ่มแต่พวกนี้แต่ก็ต้องเอาไปก่อนนะครับเพื่อนๆผมก็จะกด Start Evolution ตรงนี้เลยนะแล้วเงินผมก็เหลืออยู่แค่นี้มึงก็ยังจะเอากับกูอีกอะ ให้เกลือมาไม่พอผมเสียตังค์อีกเหลือ 13,000 ทุกคนหลังจาก Evo อันนี้เสร็จ อ่ะมา เข้าสู่กระบวนการ Evolution ดราก้อนบอลมาวิธีการทำ quest ค่อนข้างง่ายนะครับเล่นให้จบ3เกมก็จะผ่านอันที่1นะครับแล้วก็ชนะให้ได้2เกมไว้นะในเกมที่เล่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเล่นให้จบ5เกมแล้วก็ assist ให้ได้4ลูกจากนักเตะตัว EVO แล้วก็ชนะให้ได้4เกมนะครับทุกคนโหมดที่ผมจะเล่นวันนี้ก็ต้องเริ่มจาก Play Off ก่อนนะเดี๋ยวเล่น Play Off ให้ได้ตอนนี้ผมเก็บไปวีหนึ่งแล้วเอาให้ได้3จาก4
Robson. And what we have on the menu is Champions Playoff.
อันนี้คือทีมที่ผมเจอ นะ มีเอียนไรท์กับลูคัสพอโด สกี้ด้วย
Stuart, how do you see this one? And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
โอเค ลูกแรก คิงเคย welcome back ได้กลับมาเล่นกองหน้าดูสดชื่นขึ้นนะเรา หลังๆโดนโยกไปเล่นแบ็คเล่นกองกลางตลอดนะครับ สุดท้ายผมก็ยังอยากเล่นตัวอินมากกว่าอยู่ดีอ่ะ ใช่เอาวาเลสมันก็ดีนะแต่แบบ มันไม่ค่อยอินอ่ะ เนี่ยผมถึงเอาเบนจามินมาเล่นอยู่นี่ไง
Continue to advance.
โอ้โหสวยๆเลยอ่ะจุดโทษ จุดโทษ เย้ 2-0 โอ้โหลูกกี้เป็นไวท์คอสมาแล้วดีอาร์สหม่งตั้งให้ซามอนท่าใช่ป่ะแต่ตอนยิงอ่ะยิงออกนะแต่ฝั่งนู้นเขาโถมเข้ามานะครับโอเคโอเคดีเลยดีเลย
And slipped through beautifully.
หมุนยิงสวยแล้วคิงคาย เกเบนจามิน อู้ อ้อ ชอบยิง power shot นักใช่ไหม มึงคิดว่ากูยิงไม่เป็นเหรอ นี่ถูกต้อง เดแคน แทบกันหายใจ สวย อาจีมนี่สวยจริงๆ ไม่ได้เลยเหรอครับ โอเค ไอเทเนีย เรื่องแรกสโมสรเรื่องนี้ยิงสวยเหมือนกันนะแต่ผมว่าผมมาใส่เค็มผิดวันนี้เธอเล่นไม่ค่อยออกเลย แต่ผมใส่ฮอกมามันจะได้ยิงคมขึ้นแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นนะครับความรู้สึกผมอะนะ คนละสไตล์เลยอย่างสิ้นเชิง โอเค ดิอาส มาครับเพื่อนๆตาที่2โอ้โหโอ้โหโฟเดนเคนโอ้โห โฟเดนแนวเกตลูกใหม่เป็นไงอย่างสวยได้รับรางวัล Player of the Season นะครับเพื่อนๆเทจัดมีแฮร์รี่เคนด้วยตรงนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษเลยระหว่างเคนกับฮาวเวิร์ดเนี่ยว่าใครจะแบบจี๊ดจ๊าดกว่ากันนะครับ
Between the posts, Martin Ødegaard plays alongside.
โอเค ไอเทเนีย 1-0 มึงมาดิ เฮียแฮร์รี่เคน ไม่ได้ครึ่งกูหรอก ฮาวเวิร์ดนี่ของจริง ใครเอาไปเล่นกองหน้าสิไอ้ใครไปเล่นกองกลางเล่นแบ็คเสียของชีวิตจริงเขาลงกองหน้าเห็นไหม ขณะอาร์เตต้ายังไม่เอามันไปเล่นกองกลางเลยแล้วเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกองกลางได้ยังไงเชื่ออาร์เตต้าสิ <laughs> ไม่เกี่ยวนะการมันอิงให้เล่นกองกลางจริง one-two กันหน่อยไหม Arsenal Connection หน่อยไหม Arsenal Connection หน่อยไหม ตัดหน่อยไหม finesse shot หน่อยไหมโอเดกาดโอ้โหปลายมือ เฮ้ย
Again and again and again. But he's gone short with it. Going inside. Well, that's
เจ๊เจ๊ไม่
Now they have possession in a good area of the pitch.
มึงเกือบโดนกูแหละ
Distribution.
ไม่เชื่อดิเคนโอ้โหแม่งยิงอย่างคมเลยเชื่อ จุดนิ่ง99แม่งเอ้ย อู้ชนเสาอีกแล้วแม่ง
Now the quick counter-attack could be on.
สวย สวยมากช็อตนี้มึงโดนกู อีกลูกตาที่3ไปลุยกันเลยครับชนะตานี้ได้คัด FUT ผ่านแล้วนะเพื่อนๆและนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับ Let's go Let's go
Place at the Champions Finals. Stuart, your expectations?
ชนะปุ๊บคัดผ่านเลยนะอย่าลืม แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่น final กัน
Great work ethic. They're going to take some stopping here today. A look at the starting lineup for
ผมเพิ่งเห็นภาพฮาวเวิร์ดร้องไห้อ่ะโอ้ผมยิ่งรักมันมากกว่าเดิมอีกทีนี้
And a very disconnected front.
โอ้ย สงสารมันน่ะมันเล่นอย่างดีเลยปีเนี้ย แต่มันก็บอกว่ามันก็ขอโทษแฟนบอลแหละ เห็นเขาเห็นให้สัมภาษณ์อยู่ รามอสสวย
Athenea.
ซ้ายขวาขวาแล้วกัน โอเคฮาวเวิร์ดโอเคโอเค วันนี้มาเล่นกองหน้านะไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดหรอกนาย ถ้าเราเล่นแล้วสนุกก็จบถูกไหมเดี๋ยวมันก็ชนะได้เองอ่ะไม่ต้องเอากองหน้า meta เอ็มบัปเป้อะไรไม่ต้อง เอาตัวที่มึงชอบนั่นแหละมิกจบ
Oh, he's given the ball away.
ถึงแม้มันจะยิงบอลดูเหมือนยิงเบาก็เถอะไม่เป็นไรเรากดแรงๆหน่อยสิ
Athenea.
ค่า shooting มันน้อยไงนายก็กดเผื่อๆหน่อยแล้วกดเขียวให้ติดด้วยนะ เพราะมันไม่ช่วยให้ยิงเข้านะว่ามัน shooting น้อยไง
He read the situation defensively and did his job.
ต้องเน้นเลยแหละ
Saeed Benba. Big chance. No shortage of excitement.
มันตีเสมอไปละล่าสุด ตอนนี้คือกำลังยังโฟกัสในเรื่องฟอร์มตัวเองไม่หายเลยเพราะยังเล่นไม่ค่อยดีไงมันยังงงๆกับตัวเองอยู่เล่นแบบค่อนข้างจะกดดันเลย
Real chance.
โอเค เชี่ยเอ้ยนึกว่าจะไม่เข้าโอ้ my god
Khadijatu Gianni. And he stopped them in their tracks. Well, the counter chance looks very real. Oh, a goal in
โอ้ยไม่เออนึกว่าไม่เข้าโอ้ my god ยิงแป๊ก
just what the
ไอเทเนียยิงแป๊กโชคดีจริงที่ยังเข้า
with this.
แดงเต็มๆ <laughs> ขอบคุณมากเลยไอเทเนียผมใจหายมาเพราะผมยิงเขียวไม่ค่อยดีเล่นไม่ค่อยดีมันจะยิงแป๊กไปด้วยเยอะเลยอ่ะ อย่าหวังเลยมึงจะเก็บได้สักวินหรือเปล่าไม่รู้ เอามา
Must be.
มาดิโอเคโอเค
Maintain possession. Oh, in with a chance.
มาดิมึงมาดิ มึงมาดิไอเทเนียยิงไม่หยุด นี่รุ่นนี้ผมยิงเขียวติดสักทีนะครับดีใจมากกว่าที่ยิงเข้าอีก ฝั่งนู้นพยายามจะขยับโกงงึบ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 ถ้าเรายิงเขียวติดอ่ะบางทีขยับก็ไม่ทันถ้ามุมมากๆน้ำหนักถึงแล้วยิงเขียวติดอย่างเมื่อกี้ ขยับก็ช่างแม่งนะแต่ถ้าเรายิงช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะ ถ้าเขายังขยับไม่ถึงสุดมุมอ่ะเราก็ยังพอยิงเข้าได้อยู่ครับมาครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะก็ได้ win ที่3แล้วเนาะเดี๋ยวมารับ Objective กันหน่อยรวมถึงโอเดกาดอันแรกนะครับ quest แรกผ่านแล้วนะได้อัพเป็น 95 บวก Passing Dribbling แล้วก็ Defense อย่างละหนึ่ง ต้องไปเล่นต่อนะครับอีก 5 เกมแล้วก็ใน Objective นะครับเวล 33 ได้แพ็ค 85 คูณ 10 Let's go เปิดดิรออะไรอยู่ 85 คูณ 10 เลยเหรอเนี่ยลาลิก้าแชมเปี้ยนโบนัสเล่นจบเกมที่ 5 85 คูณ 10 พร้อมหรือยัง ต้องออกตัวดีๆแล้วนะ เอาจูดมาหน่อยนะจูดจูดจูด please ตุรกีไม่2ตัว โอเค พลิกไปโทษนะเพื่อน เดินมาดีๆ อ๋อ หน้าการ์ตูนน่ารู้เลยหน้าการ์ตูนแบบนี้ผมหมดสิทธิ์ซาวิโอโล ข้างใน What ไม่มีเลยตามทั้งคู่เลยด้วยซาวิโอกับเมอร์เคิลไม่โดยเกมต่อไปก็จะเป็น FUT Champs Final แล้วนะครับเพื่อนๆ85คูณ10ไม่ทำงานเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ EP นี้ยังไม่จบนะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นสักกี่เกมเดี๋ยวจะขอลองเล่นไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
And what we have coming up
ว้าวว้าวว้าว
game
และนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับ
by Martin Ødegaard in central midfield, and they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
โอเคฮาวาดสวย ลูกแรกใน FUT Champs Final week นี้ let's go
Leon Goretzka. And a lot to like about this attack.
อันนี้แน่นอน นอกเสียจากว่าจะเล่นเก่งจริงๆอาจจะได้ แต่ฝั่งนู้นมาเจอเราแป๊บๆสู้ไม่ไหวก็ออกอะไรอย่างเงี้ย โอเค 3-0
She's gone and done it! She's gone and found the net!
ตาที่2มาแล้วครับทุกคน
Board to provide all the analysis.
เดือดแน่นอนทีมนี้ดูจากสภาพแล้วโอเคเฮ้ยใช้ฮาวเวิร์ดเล่นกองหน้าเหมือนกันเลย
Champions finals.
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เอาเล่นกองหน้าจริงๆก็ได้มันอาจจะเอามาโยกผมว่านะ
Zico starts alongside Bruno Fernandes in central midfield, and rather than use a strong
Yes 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 จริงๆตั้งแต่ที่แล้วแล้วล่ะ
Can he take the chance? Goal here! Giving his team precisely what they were looking for. Now, space for them here.
3 ทุ่มเหรอ
Excellent assessment of the situation at the back.
โอเค
Fabulous goal! And acres of space to attack.
ดีๆนะซาลิบานี่ มึงมาดิมึงมาดิมาร์ตี้ อุ้ยผ่านหมดเลยว่ะโห แม่งสวยว่ะฝั่งนู้นน่ะ
What a magical save it was!
ตึง
Sending it in.
นี่ไม่มีเหตุผลมีเหตุผลเตะมาแบบนี้มีเหตุผลเตะมาแบบนี้มีเหตุผล ไม่มึงเสียกูแบบนี้ แลกกับใบแดงเหรอมึงแน่ใจ มึงแน่ใจลูกนี้ไหลเตะเคลียร์มาสวยมาก อย่า ยังไม่เข้าด้วยกันวะ แลกใบแดงเลยวะ ใจถึงจริง โอเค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 มึงโดนหลอกแบบดิจิตอล เกือบแหละมึง
Patience as they look for a way back into this.
เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันเหลือ10คนเพื่อน เซฟไปปุ๊บให้มาก็รอยได้ยิงซ้ำอีกดอกหนึ่งอีกนะครับบอลไม่ออกอ่ะเพื่อนๆสนุกไปเลยเกมนี้เขาเหลือ10คนนะอย่าลืม
The referee's letting it go as they keep the ball. It should be.
โดนตีเสมอเฉย
They're doing this the hard
ว่า ไอเทเนียก็ดีอยู่นะผมว่าคุ้มนะ ไม่ได้เก่งที่สุดแต่ว่าพอบอกว่า100,000อะคือคุ้มเลย
Piero Hincapié. Really closing him down. It might be the moment to get them ahead.
เออมา มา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 แล้วมึงอยากให้เขาตีเสมออีกนะ มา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 สวยลูกนี้สวยไลท์กับอาเทเนียช่วยกันบีบบอลดีมาก
Bruno Fernandes has it. On the attack in the closing phase. This could be the equaliser.
ไม่โดนตีเสมอ What
Minute of time added on for stoppages here. And beating her opponents. Well, the attack carried an initial threat, fizzled out.
อ่า
That's a foul.
ฟรีคิกนาทีสุดท้าย
Potentially dangerous free kick.
โอเดการ์ด เอ้ยเชี่ยมึงเซฟได้ไงวะไป
Defending. Making progress is Kylian Mbappe.
จุดโทษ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 
Penalty, an opportunity now for them to jump in front.
มึ งมาดิ
Perfectly executed.
มึงมาเสียกูเองนะเพื่อนโอเคครับเพื่อนๆและสำหรับกัปตันโอเดกา RTG EP 104 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะที่แรกอะว่าเล่นไปได้2 win นะแต่ตอนเนี้ยผมแพ้ติดๆกันมาหลายตาแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับ EP นี้ชนะใน Playoff 3 Final 2 ใช่ไหมก็ประมาณ5เกมแต่เรื่องของการเปิดแพ็คเนี่ยก็ไม่ออกอะไรดีๆเลยไม่มีตัวใหม่ที่จะเข้าทีมและทีมคือเหมือนเดิมเดะเลยเรื่องดีๆอย่างหนึ่งก็คือการได้ EVO โอเดกานั่นแหละเดี๋ยว EP หน้าก็มา EVO ต่อก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับเดิมเยอะเท่าไหร่หรอกยังไงก็อย่าลืมลองไป EVO อัปเกรดนักเตะตัวที่เพื่อนๆมีอยู่ได้นะมีหลายตัวมากๆเลยที่สามารถทำได้ตอนนี้นะอย่างพาเมอร์ซอนนู่นนี่นั่นโกนาเต้ซาลิบาก็สามารถทำได้ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆมีก็เอาไปจัดกันได้เลยนะ100,000 coin เท่านั้นผมว่าก็ถ้ามันเป็นตัวหลักที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะเพื่อนตังเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ระหว่างนี้ผมก็จะ loop 82 PP ไปเรื่อยๆเพราะว่า 77คูณ5เนี่ยที่เป็น crafting upgrade ผมทำครบ 150 ไปแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็จะเหลือแต่ 82 PP ที่ทำได้แล้วก็รอรีวันใหม่ซึ่งในวันพรุ่งนี้ที่เรามาเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็รอทำ quest Daily Play ต่อ Daily In ต่อ loop ต่อตอนนี้การ์ดก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะไอคอนก็เปิดไปแล้วฮีโร่ก็ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ไม่ค่อยมีตัวที่จะลงทีมได้เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ86รีมาหรือแพ็คอื่นๆคิดว่าคืนนี้น่าจะได้เห็นกันอาจจะมีแพ็ค loop อย่างอื่นมาอีกก็ได้เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงสำหรับซีรีส์ของเรานะครับตอนนี้เทศกาลลาลิก้า TS รามอสคนเดียวเลยไม่มีตัวอื่นอีกเลยนะครับก็เดี๋ยวไปคาดหวังกันต่อนะวันนี้รามอสก็ทำผลงานในค่อนข้างดีคือเพื่อนๆมาดูย้อนหลังอาจจะไม่ค่อยได้เห็นไฮไลท์เท่าไหร่แต่โดยรวมผมว่าตามสไตล์การ์ดกองหลังระดับ TS เลยนะครับตึงแบกได้นะครับลื่นมากๆนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมแอบชอบคอมพานีมากกว่านิดนึงนะส่วนตัวผมมารู้สึกก็บางทีมันลื่นไปหน่อยมั้งแล้วมันเหมือนแบบเอาไม่ค่อยอยู่อ่ะแต่ว่าในเรื่องของความจ็อกกี้เนี่ยคือเร็วที่สุดตัวหนึ่งที่ผมได้เล่นมาในภาคนี้นะในการจ็อกกี้นี่คือโคตรไวอ่ะ <laughs> แล้วก็จิ้มบอลเก่งมากนะครับยืนคู่กับซาลิบาอย่างเงี้ยสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไอเทเนียเล่นดีมากนะครับอย่าลืมไปจัดกันนะละตัวละ 100,000 ตอนนี้เหลือประมาณ 83,000 เองใช่ไม่ถึงแสนนะถือว่าน่าจะคุ้มที่สุดตัวหนึ่งจริงๆนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นไฮไลท์ที่เธอยิงกันในวันนี้ไปแล้วแหละก็ใครหาปีกขวาดีๆอยู่ก็ลองไปจัดได้หรือจะเอาไปเล่นปีกซ้ายผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหานะเพราะมัน2เท้าด้วยนะครับเพื่อนๆใส่ Chem Engine ไปสวยๆเลยสุดท้ายแล้วตอนนี้บอลจบฤดูกาลแล้วนะครับเพื่อนๆแต่โลกเสมือนจริงของเราในเกม FIFA ยังไม่จบตอนนี้มันเพิ่งเทศกาล TS เองเพื่อนๆเดี๋ยวหลัง TS จบมันก็มีเทศกาลอื่นมาอีกปั้นทีมทำทีมกันไปได้เลยรวมถึงทั้งเพื่อนๆมือเก่ามือใหม่นะก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy กับเกมนี้นะใครเป็นมือใหม่อยากจะไปดูคลิปที่ผมทำแนะนำเอาไว้ใน playlist คัมภีร์มือใหม่หรือที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ไปดูกันได้เลยนะเผื่อใครมาเล่นแล้วบางทียังไม่จัดทีมปรับแผนการทำ SBC ทำ quest หาการก็มีทั้งหมดเลยไงก็ฝากเพื่อนๆไปดูกันได้นะผมรับรองว่าช่วยได้แน่นอนสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ทราบนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอทีใน EP หน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coin นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ